ดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเราค่ะ วันนี้ใบตองจะพาทุกคนทำแกงเนื้อนะคะ ใส่ฟักทองนะคะ ฟักทองหั่นไว้แล้วค่ะ น้ำพริกแกงใบตองใส่ยี่สิบบาทนะคะ เนื้อประมาณสี่ขีดค่ะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ มีกะทิค่ะ ไปเริ่มแกงกันเลยจ้า เปิดเตาตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะตั้งหม้อค่ะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็ เอาน้ำพริกแกงนะคะ เอามาผัดให้สุกหอมเลยค่ะ เอาน้ำพริกแกงมาใส่ให้สุกหอมนะคะ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมเลยค่ะ เป็นกะทิกล่องนะคะ กะทิก็จะไม่แตกมัน แต่ถ้าหลายคนอยากแบบให้มันมีมันสีแดงลอย ให้ใส่น้ำมันพืชได้นะคะ แต่ว่าใบตองอ่ะไม่ใส่นะคะ ก็จะเอาตามธรรมชาติของกะทิกล่องไปเลยค่ะ ผัดเครื่องแกงกับกะทิให้หอมนะคะ ระหว่างนี้เราเติมกะทินิดหน่อยนิดหน่อยได้นะคะ เติมกะทิลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดให้หอมเหมือนเดิม ไฟอ่อนหน่อยนะคะ แล้วก็พอกะทิหอมแล้ว เอาเนื้อลงมาค่ะ เอาเนื้อลงมาผัดให้หอมนะคะ ระหว่างนี้เติมกะทิได้นะคะ เติมกะทิไปทีละนิดค่ะ แล้วก็ค่อยๆผัดไป แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หางกะทินะคะ หางกะทิก็คือน้ำสะอาดค่ะ น้ำสะอาดนะคะ เพราะว่าเราใช้กะทิกล่องเนาะ มันก็จะเข้มข้นมากค่ะ เดี๋ยวหางกะทิเราใช้น้ำสะอาดนะคะ ผัดให้เครื่องแกงกับกะทิเนี่ย เข้ากันนะคะ ให้สุกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับกะทิเหลือไว้นิดนึงนะคะ เหลือประมาณสักหนึ่งทัพพี เอาไว้ใส่ ตบท้ายตอนหลังค่ะ แกงไทยๆต้อง ราดด้วยกะทิสดข้างหน้านะคะ มันถึงจะหอมมันนะคะ ผัดไปผัดไปแบบนี้นะคะ ให้เครื่องแกงเข้ากัน ขั้นตอนนี้เราปรุงได้นะ ปรุงผงปรุงรสนะคะ ใบตองใส่ผงปรุงรสอย่างเดียว ผงปรุงรสก็ว่าเค็มแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่เค็มเราค่อยหยอดน้ำปลาตอนเรากินเนาะ ไฟอ่อนๆ แล้วก็ เนื้อสุกมาประมาณห้าสิบนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทีนี้ใบตองจะเติมน้ำค่ะ ซึ่งก็เปรียบเหมือนกับหางกะทินะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ กะว่า ให้ ให้พอกับฟักทองของเรานะคะ กะให้พอกับฟักทองที่จะสุกนะคะ ไปต้องเติมน้ำไปหนึ่งขวดเล็ก ขวดหกร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้เราใส่ฟักทองได้เลยนะจ๊ะ ใส่ฟักทองได้เลย ใส่ฟักทองไปทีเดียวเลย ปรุงรสด้วยผงปรุงรสไปแล้วนะจ๊ะ พอใส่ฟักทองแล้วก็รอจนฟักทองสุก ก็กินได้เลยนะคะ แกงฟักทองของใบตองจะไม่ใส่กะเพรา จะไม่ใส่โหระพานะคะ แต่ปกติอ่ะเขาน่าจะใส่โหระพาเนาะ หรือว่ากะเพราก็ได้นะคะ แต่ว่าใบตองไม่ชอบกิน ใบตองชอบกินแค่ฟักทองเฉยๆ <laughs> อ่ะทีนี้ก็รอนะคะ รอจนกว่าฟักทองจะสุกนะจ๊ะ รอจนกว่าฟักทองจะสุกจ้า รอสักครู่หนึ่ง เพิ่มไฟแรงได้นะคะ รอจนกว่าฟักทองจะสุกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชิม ชิมแล้วก็น้ำกะทิสดราดข้างหน้านะจ๊ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้ว ใบตองปรุงรสไปด้วยผงปรุงรสอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ชิมแล้วค่ะ เค็มพอดีเลย ทีนี้เราจะราดด้วย น้ำกะทินะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ สีมันจะเปลี่ยนเลยนะ สีมันจะเป็นแบบขาวนวลเลยนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิสดแบบนี้ ปล่อยให้เดือดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตักทานได้เลยนะจ๊ะ ให้เดือดเข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตักทานได้เลย แกงฟักทองใส่เนื้อค่ะ ไม่ได้แกงนานมากแล้ว อยากกินมากๆเลย แต่ก่อนเนี่ยปลูกฟักทองเองนะคะ ที่ใบตองทำ YouTube ใหม่ๆอ่ะ ใบตองก็ปลูกฟักทองเอง แล้วตอนนั้นแกงบ่อยมาก ตอนนี้ไม่ได้ปลูกฟักทองเลยนะคะ เสร็จแล้วใบตองปิดแก๊สเลยนะ ถ้าใครจะใส่ใบโหระพา หรือว่าใส่ใบกะเพราก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าใบตองไม่ได้ใส่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่แกงเนื้อ ใส่ฟักทอง เข้มข้นหอมมัน ต้องกินข้าวสองจานแน่ๆเลยวันนี้นะคะใบตองขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เมนูหน้านะคะสำหรับเมนูนี้แกงเนื้อฝ่ายใส่ฟักทองนะคะ ไปทานข้าวพร้อมกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กรุณากดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ใบตองนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายใบตองนะคะ หรือว่าทุกๆทุกๆคนที่ดูคลิปค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะใบตองกราบขอบพระคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะ สวัสดีค่ะ